โอเคท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่ที่หน้าเกมของ Pragmatic Play นะท่านผู้ชมเป็นเกม อะไรนะใช้ก็เกมก็กินอะไรวะจำชื่อไม่ได้ละ มาทุนน้อยนะวันนี้ท่านผู้ชมทุนห้าร้อย เล่นแบบธรรมดาเลยแล้วกัน เปิดแบบว่าโอกาสได้รับฟิวเจอร์สองเท่านะ เออประมาณนั้นท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอด พี เอ็น ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ เดี๋ยวแอดจัดให้แอดไม่เคยขัดเลยท่านผู้ชม จัดให้ตลอดเลย มา ลองปิดไปก่อน รอบนึง สักรอบสองรอบ แล้วก็จะเดี๋ยวลองเปิดใหม่ แค่นั้นเลย โอ้โห ดูนกกระจอกเทศดิ อย่างเยอะอะ แต่ไม่ลงให้เลย เดี๋ยวจะเชื่อมัน สิบมา แจ็ค ไม่มาว่ะ แจ็คก็ควรลงมาหน่อย แบบแจ็คเป็นคาร์บอยอะไรแบบนี้นะผู้ชม <laughs> ชีต้าก็ไม่ลง สิบช่องแรกไม่มี อะไรวะ ไม่ยอมไหลสวยๆเลยวันนี้น่า โอเค มา ซื้อเลยแล้วกัน เอาให้สุด บอกไว้เลย เบ็ดสาม ดูดิ จะลั่นหรือจะเกลือ ลุ้นฟรีเกมเดียวอ่ะ ก็คือพร้อมจบ มากันเลยครับทุกท่าน สิบรอบหมุนนะผู้ชม โอเค อือหือ อุ้ยเสือ อุ้ยไทเกอร์ ไทเกอร์ดอกแพง แพงสุดแล้วเนี่ย อือหือ ซุปเปอร์ไปเลยท่านผู้ชม big win ดอกแพงๆอ่ะ แจ็ค เกือบแฟบคาย ขาดแค่ช่องเดียว สิบมา ไม่ไหลต่อด้วย จากกัว ไฮน่ะ โอเค แจ็ค คิง เอส มาให้หมด โอเค ไม่ขาดทุนแล้ว กำไรร้อยหนึ่ง <laughs> กำไรน้อยไปท่านผู้ชม โอเค มาอีก เพื่อนนะ โอเค อือหือ แทนที่มันจะเป็นสิบ โอ้โห จ่ายยากเลยหน้าแบบนี้ โอ้โห สิบช่องสามไม่มีซะด้วย ไทเกอร์ได้อยู่ ลองอ่ะ อุ้ย นกกระจอกเทศไฟออกคาย ไม่มา คูณสิบห้าแล้วนะ ดู หวานเจี๊ยบ กำไรไม่เหลือ ได้มาห้าร้อยกำไรมาสองร้อยแนะนำเป็นสาม จริงๆควรได้มากกว่านี้ดิ เบ็ดห้าไป หมุนไปก่อน เออ ไม่รออะไรมากอะ รอฟรีเกม อุ้ยสิบอยากไฟออฟคายอะ ไม่ลั่นอะ ไม่ ไม่เปิดแนวลั่นให้แอดเลย ไม่มีช่องว่างด้วย โอเค มา โอเค โอ้โห ไทเกอร์ก็ไม่มีมา ลองเปิดนะ หมุนเอง ไอฟิวเก้บวกสองเท่าเนี่ย ทำไมมันไม่ลงมาสองเท่าอ่ะ อุ้ย ลุ้น ลุ้น แต่ยาก เออ ลุ้นแต่ยาก แอดรู้แหละ อื้อหือ แทนที่มันจะเข้าให้ง่ายๆอ่ะ มันเล่นอะไรเนี่ย เออ อืม ตี เงียบกริบ เงียบกริบ เจ็บจี๊ดอ่ะ สองตัวก็ไม่ลง มา อ่ะ ถ้ามันจะกินก็เอาให้มันหมดไป อ่ะ มาลุ้นในฟรีเกมดีกว่าท่านผู้ชม โอเค อุ้ย คิง คิงเต็มคาราเบล อ่ะ ไหลตัวคูณไปก่อน ค่อยๆเก็บไป ซื้อไปห้าร้อยอ่ะ อย่าลืมว่าห้าร้อยนะ จ่ายมาก็ขอให้ทุนกลับมาบ้าง โอเค อย่างเงียบเพื่อน อย่างเงียบ อย่าบอกนะ โอ้โห ดูลายไม่ต้องจ่ายเลยสักดอก อือหือ แทบจะไม่หวังอะไรเลยเหลือสามรอบหมุนสุดท้ายเนี่ย เอ้ย กอริลล่าก็ไม่เข้าวายอีก โอ้ย เจ็บจี๊ด ดอกสุดท้าย อือหือ จ่ายมาไม่ถึงร้อย โอเค เจ็บจี๊ดเลยนะท่านผู้ชม โอ้ย ก็ใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกมานะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดไปย้ำให้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน